จะทำอย่างไร กับคุณครูที่ชอบลวนลามเหรอคะ ถ้าอย่างนี้เราต้องเปิดเผยความจริงแล้วล่ะค่ะ อย่ากลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน เพราะครูลวนลามจึงต้องยอมเพื่อให้การสอบนั้นผ่าน อย่างนี้เราไม่มีความกล้าหาญทางด้านจริยธรรมนะคะ ถ้าเรายอมค่ะ คุณครูไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นกับลูกศิษย์ได้หรอกนะคะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง เราจะต้องมีชีวิตอย่างคนที่ช่วยให้คุณครูของเราไม่กระทำเหตุแห่งทุกข์ด้วย คุณครูที่ทำอย่างนั้นก็มีชีวิตที่ไม่กล้าหาญอยู่แล้วล่ะค่ะ ถ้าเราผสมโลงไปด้วย แล้วก็ยอมด้วยเนี่ยนะคะ จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดในอาชีพของครูทีเดียว จงกล้าหาญที่จะหยุดยั้งครูที่กำลังลวนลามเรา อย่ากลัวว่าเราจะสอบตก แต่จงกลัวว่าเราจะตกนรกไปกับคุณครูด้วยนะคะ ถ้าเรายอม และให้รู้ว่าสังคมไม่ยอมหรอกค่ะเรื่องนี้ คุณครูมีหน้าที่ที่จะเปิดประตูจิตวิญญาณของเรา ทำให้เรามีชีวิตที่รอดอยู่ด้วยความรู้นะคะ มีชีวิตอย่างคนที่ทำให้ตัวเองไม่ตกเป็นเหยื่อของคุณครู แล้วก็ช่วยเปิดเผยให้คุณครูหยุดยั้งการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยความกล้าหาญของเราได้ สังคมจะอยู่ข้างเราค่ะ อย่ายอมเพื่อการสอบผ่าน และปล่อยให้คนอีกหนึ่งคนตกนรก รวมทั้งเราด้วยนะคะ มีความสุขกับความกล้าหาญอย่างนี้ สังคมจะดีขึ้นค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะ